สวัสดีครับมาต่อกันตอนที่ 3 ของเรื่องนักสู้คะนองศึก หรือในซีรีส์ใช้ชื่อว่าสู่ภูผามหาสมุทร ก็เหมือนเดิมนะภาพประกอบเนี่ยแค่พอให้มีอะไรดู เน้นฟังเอาละกันไปต่อกันเลย พอรุ่งเช้าพระเอกท่านพ่อและถังฮวงก็ขึ้นไปที่ถ้ำสุสานบรรพชน เนื่องจากว่าพรรคอำนาจเนี่ยยังล้อมสำนักอยู่ เอาศพของถังใต้กับกระบี่มืดสว่างออกไปไม่ได้ ก็เลยต้องออกมาฝังที่นี่ พระเอกกับพ่อก็ก้มลงคำนับบรรพชน ส่วนถังฮวงเนี่ยยืนอยู่แต่ไกล ในถ้ำเนี่ยมันมีรูปปั้นต่างๆอยู่ด้วย แต่ว่าอยู่ดีรูปปั้นอันหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นคนร้าย แล้วก็แทงใส่พ่อพระเอกในระยะประชิด ดีที่ว่าถังฮวงมองแต่ไกลไม่ได้ก้มกราบก็เลยเห็นก่อนนางก็เลยซัดอาวุธลับช่วยไว้ได้ทัน คนร้ายที่ลงมือเนี่ยคือลุงคูคนรับใช้คนหนึ่งในสำนัก พอเขาลงมือพลาดก็พุ่งตัวหนีลงเขา ระหว่างลงเนี่ยก็เห็นลุงก้วงคนรับใช้หนวกใบ้กำลังกวาดลานอยู่ เขาก็พุ่งไปด้วยความเร็วกว่าเดิม แต่ว่าทางข้างหน้าเนี่ยก็ยังเจอลุงก้วงกวาดพื้นอยู่ พอเร่งความเร็วพุ่งไปอีก ก็ยังเจอลุงหนวกใบ้คนนี้กวาดพื้นอยู่ข้างหน้าอยู่ดี มาถึงตอนนี้เขารู้แล้วว่าหนีไม่รอด เขาก็เลยหยุดแล้วก็ถามว่าข้าเคยใช้เวลาทดสอบท่าน3วัน3คืน ว่าหนวกใบ้จริงหรือเปล่า แถมยังเคยย่องมาแกล้งทำเสียงดังใส่ด้วย ลุงก้วงก็บอกว่าก่อนเจ้าจะทำเสียงดังข้าได้ยินเสียงฝีเท้าเจ้าก่อนแล้ว ที่แท้แล้วลุงก้วงไม่ได้หูหนวกไม่ได้เป็นใบ้เขาคือพี่ชายของพ่อพระเอก คือสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยทะเลาะกัน แต่เป็นพ่อพระเอกเนี่ยกลับมาช่วยเขาในตอนที่กำลังแย่ เขาสำนึกตัวก็เลยให้พ่อพระเอกขึ้นเป็นเจ้าสำนัก แล้วก็ขอลดตัวเองมาเป็นคนรับใช้คอยปัดกวาดถ้ำบรรพชน เขามีชื่ออยู่ใน3กระบี่แดนดิน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นกระบี่มืดสว่างนะ ส่วนทางด้านลุงครูแท้จริงแล้ว คือคนของพรรคอำนาจที่ส่งมา ฉายาว่ามารกระบี่พินาศเขาถูกส่งมาแฝงตัวที่นี่ตั้งแต่9ปีก่อน แต่ว่าลุงก้วนเนี่ยเพิ่งจะดูออกเมื่อ2ปีที่แล้ว ตอนนี้ผู้พระเอกก็ลงมาสมทบเรียบร้อย กระบี่พินาศก็ชักกระบี่ เขามั่นใจฝีมือตัวเอง เพราะว่าถึงแม้เขาจะแฝงตัวที่นี่ แต่ก็ยังแอบออกไปท้าประลองกับคนอื่นบ่อยๆ เพราะว่าการจะรักษาชื่อกระบี่พินาศให้ติดอยู่ในกลุ่ม7ยอดกระบี่เนี่ย ก็จะต้องมีผลงานเป็นระยะ ส่วนทางลุงก้วงออกจากวงการไปนานมากและ น่าจะไม่ได้ต่อสู้กับใครมาเกือบ20ปีแล้วมั้ง ลุงก้วงก็ชักกระบี่ออกจากด้ามไม้กวาด แล้วก็วางไม้กวาดลง ทันใดนั้นกระบี่พินาศก็ตวาดเสียงดังลั่น ทุกคนก็เข้าใจว่าเขาลงมือแล้ว แต่ว่าเขายัง พอจังหวะที่ทุกคนผ่อนคลายคิดว่าเป็นแค่การตวาดหลอก เขาก็ลงมือทันที มันเป็นท่ากระบี่ที่ไม่มีการพลิกแพลง ไม่มีท่าที่ฟุ่มเฟือยเลยสักนิด เขาฝึกกระบี่มานานจนรู้ว่าแบบไหนคือท่าจู่โจมที่ได้ผลที่สุด สุดท้ายลุงก้วนเนี่ยโดนเสียงตวาดหลอกทำให้เสียจังหวะไปหน่อย แต่ว่าเขาก็ยังรับไว้ได้ เพียงแต่ว่ากระบี่เนี่ยถูกกดไว้ เขาก็แก้ด้วยวิธีง่ายๆก็คือปล่อยมือทิ้งกระบี่ แต่ในจังหวะนั้นเขาก็ใช้เท้าเนี่ยสะกิดไม้กวาดขึ้นมา แล้วก็แทงทะลุอกกระบี่พินาศไป กระบี่พินาศคาดไม่ถึงว่าอยู่ดีลุงก้วงจะใช้ไม้กวาดแทนกระบี่ได้เขาคิดว่าลุงก้วงเนี่ยฝีมือควรจะต้องถดถอยลงแต่จริงๆแล้วมันตรงกันข้ามจอมยุทธเนี่ยยิ่งมีชื่อเสียงเนี่ยก็จะยิ่งไม่มีเวลาเพราะว่าจะต้องไปทำภารกิจนั่นนี่นะเพื่อจะรักษาชื่อเสียงแต่ว่าสำหรับลุงก้วงเนี่ย20 ปีที่ผ่านมาสามารถที่จะฝึกวิชาได้ตลอดเวลาไม่มีเรื่องอื่นใดมาผูกมัดเมื่อเทียบระดับแล้วตอนนี้อาจจะเหนือกว่ากระบี่มืดสว่างด้วยซ้ำเขาบอกว่าตั้งแต่11 ปีก่อนเขาก็ไม่ยึดติดกับอาวุธธาตุขอเพียงในใจมีกระบี่ทุกอย่างล้วนเป็นอาวุธอาวุธของเขาคือไม้กวาดเขากวาดพื้นอยู่ทุกวันก็เท่ากับว่าเขาไม่เคยห่างจากกระบี่เลย เอาล่ะจบเรื่องถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังถูกล้อมอยู่แต่การจัดการกับไส้ศึกได้ทุกคนก็สบายใจขึ้นเยอะก็ยืนพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กันพวกผู้ใหญ่ก็คุยกลุ่มหนึ่งส่วนหนุ่มสาวเนี่ยก็คุยอีกกลุ่ม เต๋งบอกว่ากระบี่พินาศชนะที่ท่วงท่าแต่ลุงก้วงเนี่ยชนะที่ทุกสิ่งล้วนเป็นกระบี่ ส่วนพระเอกวิเคราะห์ว่าท่วงท่าของลุงก้วงยังเป็นวิชากระบี่ของสำนักเพียงแต่ว่าเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมทำให้พระเอกได้ตระหนักว่าวิชาของสำนักเนี่ยไปได้ไกลขนาดไหน ส่วนถังฮัวเนี่ยนางไม่ได้สนไอ้ท่ากระบี่อะไรหรอกนางยืนมองพระเอกแล้วก็ขำที่เขาทำท่าแบบขึงขังส่วนพระเอกเนี่ยเห็นนางหัวเราะเขาก็ไม่ได้โกรธนะออกจะเขินๆด้วยซ้ำที่สำคัญเลยคือตอนนางหัวเราะเนี่ยยิ่งดูน่ารักสดใสทำเอาหัวใจเขาร้อนวูบวาบ ทีนี้ในเมื่อหนุ่มสาวเนี่ยจะคุยกันเรื่องกระบี่ก็เลยชวนกันไปหาเกียบจะได้ครบแก๊งระหว่างเดินขึ้นเขาก็คุยกันถังฮวงก็ได้รู้ว่าพระเอกเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ในสี่สหายเซินโจซึ่งถังยิ้วเคยพูดถึงลูกพี่คนนี้บ่อยๆเขานับถือพระเอกเพราะว่าอายุแค่20เศษแต่ไม่เกรงกลัวทุกเรื่องราวเพื่อหมาเล็กๆตัวนึงที่ถูกรังแกเขาพร้อมที่จะไปสู้กับยอดฝีมือหรือเพื่อที่จะไปอ่านกวีสักบทหนึ่งเขาพร้อมที่จะดั้นด้นเดินทางไกลนับพันลี้ถึงเขาจะเป็นคนที่แบบปล่อยตัวตามสบายไม่สำรวมแต่ว่านับเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง ถังฮัวเนี่ยพอได้เจอกับพระเอกตัวจริงก็รู้สึกว่าสิ่งที่ถังยิ้วบอกกับนางเนี่ยไม่ได้เกินเลย ทางคิวก็บอกว่านอกจากพวกเรา4คนเนี่ยก็ยังมีสหายอีกเยอะเช่นเกียบแล้วก็ยังมีสหายอ้วนผอมเจ้าอ้วนเจ้าผอมนี่แหละคือตัวป่วนอย่างแท้จริง จังหวะที่หนุ่มสาวคุยเล่นกันอยู่ทางลุงก้วงก็ตามมาแล้วก็ชวนพระเอกคุยคนที่เหลือก็เลยชะลอฝีเท้านะก็ทิ้งระยะห่างให้ลุงหลานได้คุยกันลุงก้วงก็บอกว่าอยู่ถ้ำบรรพชนมา20ปีเขาได้ยินทุกคำอธิษฐานของแต่ละคนที่มากราบไหว้พระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบพิธีรีตองน้อยที่สุดแต่ว่ากลับดูจริงใจที่สุดพ่อพระเอกเนี่ยมักจะดุเขาแต่ว่าลุงก้วงกลับชอบพระเอกที่สุดเขาก็เลยยกกระบี่ของเขาให้พระเอกก็เป็นกระบี่โบราณที่ดึงมาจากด้ามไม้กวาดนะถือว่าเป็นกระบี่วิเศษเล่มหนึ่งส่วนตัวลุงก้วงเนี่ยเขาสามารถจะใช้กระบี่อะไรก็ได้จากนั้นก็พูดถึงว่านกพิราบที่ส่งไปที่กุ้ยหลินอาจจะไปไม่ถึงเพราะว่าพวกพรรคอำนาจเนี่ยน่าจะดักจับนกไว้ดังนั้นอาจจะต้องให้พระเอกเนี่ยฝ่าออกไปเพื่อไปตามคนมาช่วย ขณะที่คุยกันอยู่ทุกคนได้ยินเสียงร้องของกระบี่ชมตะวันก็เลยรีบพุ่งไปลุงก้วงเนี่ยมาถึงคนแรกเขาก็เห็นชมตะวันเนี่ยนอนบนพื้นส่วนเกียบเนี่ยร้องไห้อยู่บอกว่าคนร้ายเนี่ยมาแทงพ่อแล้วก็หนีไปทางนั้นลุงกั้วก็มองตามมือไปแต่จังหวะนั้นอยู่ดีกระบี่ชมตะวันที่นอนตายอยู่ก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็ใช้กระบี่อันเจิดจ้าดังแสงตะวันแทงใส่เขาลุงกั้วเนี่ยก็จะชักกระบี่มาต้านรับแต่ว่าโดนเกียบเนี่ยจับมือไว้ทำให้เสียจังหวะ พริบตานั้นลุงก้วงก็เลยโดนแทงเข้ากลางอก พระเอกมาเห็นเข้าพอดีก็ตกใจส่วนเกียบเนี่ยก็เอากระบี่จ่อคอพระเอกและทางกระบี่ชมตะวันก็เฉลยว่าจริงๆแล้วเขาคือจอมมารนิรนามท่านประมุขเนี่ยรู้จักนิสัยของกระบี่พินาศดีว่าชอบแอบออกไปประลองเพื่อสร้างชื่อเสียงซึ่งแบบนี้มันจะมีโอกาสถูกจับได้ก็เลยส่งชมตะวันเนี่ยมาตีสนิทกับพ่อพระเอกแผนของเขาตอนนี้ก็คือจะจับพระเอกเอาไว้ต่อรองกับพ่อพระเอกแต่ทันใดนั้นเกียบก็รู้สึกเจ็บที่มือพระเอกก็เลยหลุดออกมาได้ที่แท้แล้วเป็นถังห่วงซัดเข็มมาทางด้านชมตะวันก็ลงมือกับพระเอกแต่ว่าคิวกับเต็งก็มาพอดีสามหนุ่มก็เข้าไปรุมส่วนถังฮวงเนี่ยก็คอยคุมเชิงเกียบไว้ไม่ขยับซึ่งถ้าถังยิ้วยังไม่ตายนะชมตะวันคงจะเลือกหนีมากกว่าแต่ว่าในเมื่อฝั่งพระเอกเหลือแค่3คนและไอ้3หนุ่มเนี่ยต่อไปมันจะต้องเป็นศัตรูเข้มแข็งแน่ๆเขาก็เลยตัดสินใจจะฆ่าให้หมด แล้วกระบี่ของชมตะวันเนี่ยก็ร้ายกาจจริงๆแสงมันสว่างขึ้นเรื่อยๆสว่างจนแสบตาสามคนนี้รู้สึกว่ากำลังสู้กับดวงอาทิตย์ก็เริ่มจะไม่ไหวกระบี่ของเต๋งเนี่ยก็หักไปแต่ถึงแม้จะไม่มีถังยิ้วยังมีถังห่วงพอนางซัดอาวุธลับเข้ามาช่วยทางชมตะวันก็เสียเปรียบเขาก็เลยตัดสินใจหนีทันทีพระเอกกับเต๋งก็รีบตามโดยให้คิวเนี่ยเฝ้าเกียบไว้ส่วนถังฮวงเนี่ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทางชมตะวันก็หนีลงมาเห็นว่าด้านล่างเนี่ยพ่อพระเอกกับจูน่าเหล็กเนี่ยยืนคุยกันเขาก็นึกได้ว่าสองคนนี้ยังไม่ทราบเรื่องแบบนี้ถ้าจัดการพ่อพระเอกได้ก็จะเอาไว้ข่มขู่ได้ ทางพ่อพระเอกเห็นกระหืดกระหอบมาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นชมตะวันก็บอกว่าเอ้ยพรรคอำนาจเนี่ยมาบุกขึ้นมามันตามมาทันนั้นแล้วแล้วก็ชี้มือขึ้นไปท่านพ่อกับจูก็มองตามมือนั้นไอ้ชมตะวันก็อาศัยจังหวะนั้นแทงกระบี่ใส่พ่อพระเอกในระยะประชิดทางพระเอกตามลงมาพอดีตอนนี้เขาเดาเรื่องราวทั้งหมดได้แล้วว่าคนที่ฆ่ากระบี่มืดสว่างคือชมตะวันกระบี่มืดสว่างเนี่ยไม่ได้ระวังเพราะเขาคิดไม่ถึงว่าคนที่เขาเพิ่งจะเอายาไปช่วยรักษาให้จะลงมือกับเขา ส่วนคนที่ลงมือกับพระเอกที่ทางระเบียงและคนที่ล่อเต่งไปสู้ก็คือเกียบพอเต่งถูกล่อไปชมตะวันก็มาฆ่าถังใต้และตอนนี้มันก็กำลังจะลงมือกับพ่อพระเอกพระเอกเห็นแต่ไกลเนี่ยก็ร้องตะโกนสุดเสียงเหตุเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระบี่รุ้งสายหนึ่งรับกระบี่แสงตะวันนั้นไว้แล้วก็ยังมีแหเหล็กของจูหน้าเหล็กมาครอบกระบี่ชมตะวันไว้จากนั้นสาวงามคนหนึ่งก็เดินออกมาเป็นถังห่วงที่แท้แล้วนางมีวิชาตัวเบาเหนือกว่านางก็เลยรีบมาแจ้งพ่อพระเอกก่อนแล้วในที่สุดชมตะวันก็ถูกจับแล้วก็ถูกจี้จุดไว้ พระเอกก็บอกพ่อว่ามันเนี่ยแหละคือคนที่ฆ่ากระบี่มืดสว่างแล้วก็ถังใต้ถังฮวงพอได้ยินว่าไอ้นี่มันฆ่าพี่ชายนางนางก็ซัดอาวุธลับใส่ทันทีแต่ว่ามันมีมีดบินอันนึงพุ่งมากระแทกอาวุธลับนางตกเป็นฝีมือของมาหมาป่ามีดบินแล้วก็จะมีพวกพรรคอำนาจเนี่ยโผล่มากันเพียบแต่ว่ากองกำลังของสำนักเนี่ยก็โผล่มาเยอะเหมือนกันไอ้มาหมาป่าเนี่ยเคยเจอกันแล้วกระบี่อสูรพิฆาตก็เคยเจอแล้วส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นน่าจะเป็นจอมมารถ้ำเดียวไอ้เนี่ยน่าจะโหดสุดของฝั่งนั้นเขาใส่ชุดหลวมกว้างใช้อาวุธเป็นฉาบที่ตรงขอบเนี่ยมันจะคมๆเหมือนมีดรอบนี้เป็นจูหน้าเหล็กขอออกไปลุยบ้างคือตั้งแต่ต้นเนี่ยเขายังไม่ได้ลงมือเต็มที่เลย ฉายาเต็มๆของเขาก็คือเสื้อเหล็กมือเหล็กหน้าเหล็กตะข่ายเหล็ก ตอนอายุ19เนี่ยเขาก็เตะเสือตายได้แล้วพอเข้าวงการมาก็โด่งดังเขาฆ่าคนไปแค่11คนแต่ว่าเป็น11คนของฝั่งอธรรมที่คนอื่นไม่มีปัญญาจะฆ่าได้จนถึงตอนนี้เขายังไม่เคยแพ้ใครเลยเขาก็ลงมือสู้กับถ้ำเดียวด้วยเพลงเตะในฉายาของเขาเนี่ยไม่ได้มีคำว่าเท้าเหล็กแต่พอเขาใช้ท่าเท้าออกมันก็ร้ายกาจจนเหลือเชื่อ ในจังหวะสำคัญที่สุดจังหวะหนึ่งเขาเตะใส่ท้องของถ้ำเดียวซึ่งมันควรจะต้องโดนเต็มๆแต่เหมือนว่ามันเป็นกับดักพอเตะเข้าไปเนี่ยเสื้อของถ้ำเดียวก็ฉีกขาดแต่ว่ากลับไม่โดนท้องของมันเพราะว่าถ้ำเดียวไม่มีท้องเอ้ยคนบ้าอะไรไม่มีท้องไอ้เสื้อที่ขาดเนี่ยก็เผยให้เห็นว่าท้องของเขาเนี่ยมันเน่าเปื่อยเหลือแต่กระดูกสันหลังที่ยันร่างกายไว้เจอแบบนี้ใครก็คาดไม่ถึงและการเตะพลาดครั้งนี้มันก็ส่งผลร้ายอย่างมากถ้ำเดียวก็สวนมาด้วยฉาบคู่โจมตีใส่หน้าแล้วก็หน้าอกของจูแบะเต็มๆ ทุกคนเห็นก็ตะลึงอีกรอบโดนไปเต็มหน้าขนาดนั้นอ่ะกลับไม่ตายทันทีชัดเลยว่าไอ้ฉายาหน้าเหล็กเสื้อเหล็กมันเหล็กเนี่ยไม่ได้ตั้งมาเล่นๆคราวนี้ก็เป็นฝ่ายถ้ำเดียวตะลึงบ้างและจูก็ใช้หมัดเหล็กของเขาต่อยไปที่ขมับสองข้างของถ้ำเดียวและหมัดเขาก็หนักสมชื่อหมัดเหล็กไอ้ถ้ำเดียวก็เลยร่วงไปกอง แม้ว่าเขาจะกำจัดถ้ำเดียวได้แต่ว่าตัวของจูเนี่ยก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดานะไม่ใช่เป็นเหล็กจริงๆที่จะโดนอาวุธและจะไม่เป็นอะไรเลยเขาก็บาดเจ็บสาหัสนอนล่อแร่อยู่บนพื้นทางกระบี่อสูรเนี่ยเห็นถ้ำเดียวตายก็เฉลยว่ามันป่วยเป็นโรคพยาธิไส้เดือนกระเพาะเนี่ยเน่าเปื่อยทางด้านท้าวโอสถของสำนักเราก็เลยรักษาให้โดยการตัดกระเพาะและลำไส้ทิ้งแต่มันเนี่ยอาศัยความพิการนี้ฆ่าศัตรูมานักต่อนักแล้ว ตอนนี้ฝั่งพ่อพระเอกไม่มีใครแล้วเมียก็บาดเจ็บถังใต้ก็ตายชมตะวันก็ทรยศจูน่าเหล็กก็นอนพงาบอยู่เหลือแต่เขาเนี่ยจะต้องรับมือสองมาที่เหลือทางถังฮวงก็เลยออกไปบอกว่านางจะลงมือด้วยไอ้มาหมาป่าเนี่ยเห็นนางงดงามออกปานนี้ก็บอกว่าแทนที่จะสู้กันเนี่ยมาเป็นเมียข้าดีกว่าพระเอกได้ยินก็โกรธพุ่งไปลงมือแต่ว่ามีคนหนึ่งห้ามไว้ทุกคนหันไปตามเสียงปรากฏว่าเป็นจอมกระบี่มืดสว่างยืนอยู่เขายังไม่ตายซะงั้นไอ้พวกอำนาจก็ตกใจเพราะว่าคนนี้สมัยยังโลดแล่นเขามีชื่อเสียงเหนือกว่า7จอมกระบี่ซะอีกตอนแรกคิดว่าจะได้รุมพ่อพระเอกแต่ว่านี่มีตัวโหดโผล่มาแถมไอ้พวกจอมยุทธรุ่นยาวอย่างพระเอกหรือว่าถังฮวงเนี่ยก็ฝีมือไม่เบาสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว จังหวะนั้นมีคนคลายจุดให้กับชมตะวัน ส่วนชมตะวันอ่ะก็ประคองไอ้คนนั้นพุ่งถอยไป ที่แท้แล้วไอ้ถ้ำเดียวมันยังไม่ตาย แต่ก็ล่อแร่หมดเรี่ยวหมดแรงก็สั่งถอย แป๊บเดียวพวกพรรคอำนาจก็ถอยเข้าดงไปจนหมด พ่อพระเอกก็หันไปขอบคุณเมีย ที่แท้แล้วแม่ของพระเอกเนี่ยเขาปลอมตัวเป็นกระบี่มืดสว่าง คือพ่อของนางเนี่ยเป็นเจ้าสำนักกระบี่ปัญญากากบาท แต่ว่าแม่ของนางเนี่ยเป็นคนตระกูลม่อยง ซึ่งเชี่ยวชาญการแปลงโฉม นางก็เลยได้วิชานี้มาด้วย แต่ว่าแผนเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ชั่วคราว พอพวกนั้นคิดดูดีๆเนี่ยจะต้องรู้ว่าจองกระบี่มืดสว่างไม่มีทางจะไม่ตาย แต่ยังไงตอนนี้เราจับพวกออกมาได้คนหนึ่งก็คือเกียบ ทั้งหมดก็ไปดู แต่ปรากฏว่าคิวเนี่ยดันปล่อยเกียบไป เขาบอกว่าจะลงโทษเขายังไงก็ได้ แต่ว่าเกียบเนี่ยเป็นสหายเขา เขาก็เลยปล่อยไป พระเอกก็เข้าใจนะ เพราะว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยก็อาจจะยอมปล่อย เพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่เพื่อนเหมือนกัน ส่วนเต็งกับทางฮวนเนี่ยด่าเช็ดเลย คนทรยศเนี่ยนางไม่ปล่อยไว้หรอก ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร ทางท่านพ่อบอกว่าต้องมีคนไปส่งข่าวให้พวกจากกุ้ยหลินมาช่วย ที่นั่นมีทั้งกระบี่เหินศิษย์น้องของพ่อพระเอก มีพี่ๆของพระเอก แล้วก็ยังมีพี่ชายของเต๋งซึ่งเป็นเจ้าสำนักกระบี่สังหาร แล้วก็มีพวกตระกูลถังอยู่ด้วย สรุปคนที่จะฝ่าออกไปก็คือพระเอกถังฮวงคิวแล้วก็เต๋ง4คน ทางท่านพ่อเนี่ยจะส่งกองกำลังไปล่ออีกทางหนึ่ง แต่ว่าไอ้พวกนั้นมันก็คงไม่โง่หรอก มันก็คงจะวางกองกำลังไว้อย่างรัดกุม การฝ่าออกไปครั้งนี้โอกาสที่จะรอดออกไปได้ทุกคนเนี่ยแทบจะไม่มี ดังนั้นไม่ต้องสนใคร เอาตัวเองให้รอดไปให้ได้ ถ้าสามารถรอดไปส่งข่าวได้สักคนเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จ ก็รอกันจนถึงกลางคืน ทั้ง4คนก็ขี่ม้าฝ่าความมืดโถมลงมา แน่นอนว่าเต็มไปด้วยกับดักอาวุธลับแล้วก็หอกกระบี่ของศัตรู แรกๆเนี่ยตะโกนเรียกเพื่อนเนี่ยก็ยังมีคนขานตอบ หลังๆเรียกไปเนี่ยไม่มีคนตอบแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าพระเอกเนี่ยหลุดมาได้ ตอนนี้เขามาอยู่ที่บึงน้ำแห่งหนึ่ง พอดีว่าได้ยินเสียงดนตรีไพเราะ เขาเนี่ยชอบดนตรีอยู่แล้วก็เลยตามเสียงไป เอาล่ะจบเท่านี้ก่อน คำถามท้ายคลิปผมถามเรื่องที่คิวปล่อยเกียบไปเพราะว่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนละกัน คุณคิดว่าสำหรับเพื่อนเนี่ยความผิดประเภทไหนที่พอจะยอมกันได้ และแบบไหนยอมไม่ได้ สำหรับผมนะเกียบเนี่ยเขาทรยศเราแบบที่กะจะเอาถึงชีวิตเลยอะแบบนี้ผมไม่ปล่อยหรอก แต่ถ้าเป็นแบบยืมของไปไม่คืนเนี่ยยังพออภัยได้หรือว่าเขาแค่ทำกับเราคนเดียวเนี่ยยังพอรับได้ แต่ว่าถ้าไปทำกับครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักเนี่ยอันนี้ไม่ยอม แล้วคุณล่ะคิดยังไง จริงๆไม่ต้องคอมเมนต์ตอบคำถามก็ได้นะ จะคอมเมนต์เรื่องอื่นก็ได้ คือคำถามท้ายคลิปเนี่ยผมก็แค่อยากจะหาอะไรสักอย่างมาถามเพื่อชวนคุย เพราะผมรู้ว่าหลายคนเนี่ยดูจบแล้วถึงจะอยากคอมเมนต์แต่ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร ก็เลยปิดไปเฉยๆ แต่ว่าในฐานะคนทำคลิป พอลงคลิปไปแล้วมันเงียบ ไม่มี reaction อะไรกลับมาเลย มันก็จะแบบเหงาๆนิดนึงใช่ไหมผมก็เลยพยายามจะหาคำถามมาชวนคุย ซึ่งบางทีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะถามอะไรดี ก็ถามไปเรื่อยนะ ให้มันพอมีประเด็นพูดคุย แต่จริงคุยเรื่องอะไรก็ได้ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาล่ะจบเท่านี้ก่อนไว้เจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut กดปุ่มติดตามซ้ำอีกครั้ง จะเป็นการสมัครสมาชิกครับ